สวัสดีครับผมกบวังพระกับช่องศรัทธาบารมี พระพุทธชินราชอินโดจีนปี 2485 นะครับ EP นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆออกนอกสถานที่นะ ก็พอดีจังหวะ FC ท่านหนึ่งติดต่อเข้ามานะครับ ว่าอยากจะดูพระก็ เป็นคนอยู่ในจังหวัดเดียวกันกับผมนะครับ ก็ทำการนัดกันที่ปั๊มนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูหน้างานว่าเอ้ยเราซื้อขายแลกเปลี่ยนกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามชมดูนะครับ
ดูของศึกษาแล้วก็คุยกันก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อได้ได้ได้
คือต้องการรู้
อ่า
พระสภาพไหนราคายังไงอะไรยังไง
หลังจากที่ไปคุยกับทาง FC มาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือที่จับใจความได้เนาะคือทางเฮียเขาเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับพระพุทธชินราชอินโดจีน เพราะมองว่าพระพุทธชินราชอินโดจีนเนี่ยเป็นพระดีพิธีใหญ่และราคาก็ยังไม่สูงมากราคายังกลางๆยังสามารถจับต้องได้นะครับ แต่เนื่องที่ว่าเพิ่งเริ่มศึกษาใหม่นะครับ ก็อยากจะศึกษาหาข้อมูล อยากจะแลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับ ก็คือโอเคไม่เป็นไรเราก็ไปแลกเปลี่ยนแลกประสบการณ์กัน และอีกอย่างก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่บารมีขององค์หลวงพ่อด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่รับฟังรับชมจนจบครับ สวัสดีครับ